สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันนี้ก็มาอยู่ แก่งก้อนะครับ ลี้ลำพูน อำเภอลี้ลำพูน ก็บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ โคตรหนาวเลยตอนนี้นะครับ จำเป็นต้องออกหมายแล้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหมายในห้วยนะครับ ในห้วยแก่งก้อ แล้วก็เป็นป่าข้าวโพดแบบนี้ อ่ะ ลองไล่ดูผมจะตีปลาป่ายามเช้าไปก่อนนะ ก็คลิปแบบนี้คงหายากเพราะว่ามันลมนะครับ ลมหนาว ลองไล่ดีดูปลาป่าไปก่อน อ่ะ โอเคให้ลุย โอ้ โอ้โห พอหยุดแม่งไปเลย โอ้โห ไม่โดนอ่ะ อืมอยู่เลยเลยตรงนั้น ตามมาอีกแล้ว โอ้โห ดูดนะตัวเนี้ย ไม่โดนเบ็ด ยังไม่ต้มนะ อืมนั่นหัว เอา ไม่เหลือ ตัวไหนคนเดียวไม่เอาทุกตัว กระสูบ ยังโหดเนี่ย กระสูบ มาแล้ว เอ้า โอ้โหตีปลาจิบอยู่ดีกระสูบมาเฉยเลย ชะโดไม่กัดไม่โดนนะแต่ลมยังลมอยู่นะครับ ปลามันก็จิบเรื่อยๆนะแต้มแรกของปีมาแล้วโอ้กระสูบตัวเหลืองอลามเลยตัวนี้โอเคครับ เอาเรื่องไว้เอาเรื่องตามมาแล้ว อืมไม่ได้ดูนะตัวนี้ นี่ซ้ายมือเลย โอ้ยไม่โดนได้ไงวะใหญ่เลยเนี่ย ดุไม่ดูเนี่ยใครฟองจะเอาเยอะ ถ้ามันไม่กัดเลย โอ้ยไม่โดน โอ้ ทำไมทำไม โอ้กัดยังไงเนี่ย ลมเริ่มถี่ มาจากไหนมาจากไหน มาจากไหน อืม
วิ่งเฮ้ยวิ่งเลย ไม่ยอมวิ่งเลยสะบัดอย่างเดียว จะหลุดเลย ว่าแล้ว
พลิกตัวหลุดไปเลย ไม่เอาว่ะ ตกมือแล้ว จะอยู่ไหมเนี่ย อารมณ์มัน กัดทีเดียวทะลุตัวนี้ โอ้โห มาแล้ว โอ้โหกัดแต่ละตัวแม่งไม่ได้เยอะเลยนะ ตัวนี้แม่งพอจะได้เยอะแม่ง จับนอบหลุดอีกนึกว่าจะหลุดอีกแล้ว หลุดไปแล้วหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ทะลุครับ จังหวะ ไซส์ก็ประมาณสามโล นะยามเย็นครับ นี่เราอยู่ เอ่อท่าก้อท่าก้อท่าก้อ กับเอ็กเบสนะครับเราเล้าแบบนี้ ชัวร์แน่นอน อย่างแรง เอ็กเบสวีสองข้อออนใช้ประมาณสามโล กัดดุเลยตัวนี้ทะลุทะลวงนะครับ โอเค ใช่ไป fishing เลย ใส่ไฟ นะ แต่มันไม่ ก็ที่ มีไซส์ตัวเนี้ย วิ่งดิเฮ้ย เฮ้ยมีวิ่งว่ะตัวนี้ วิ่งแล้วโอ้เข้าป่า ไม่ยอมวิ่งไป <laughs> ค้างๆเงี้ยนะ จะวิ่งแบบนี้ เห็นสวิงแค่นี้วิ่งเลย ตาตัวนี้แปลกๆครับ ค้าง โอ้ย โอ้โหหลุดเลย หลุดเลยเข้าสวิงมา อ่ะนี่ตัวเหยื่อผมดัดเนี่ยง่ายๆครับเพราะมันไม่ได้บิดอะไรมากเลย โอ้ตัวนี้ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทรงเดิมนะครับโอ้ไซส์นี้มีไซส์อยู่นะตัวนี้ ใหญ่เลย ไซส์สี่นะน่าจะประมาณไซส์สี่นะนี้ขยับไซส์เข้ามาอีกนิดนะครับ สี่โล สี่โลครึ่งมีนะครับแน่นๆเลยตัวนี้ โอเคครับเอ็กเปครับหน้าหนาวเขื่อนภูมิพลนะ ช่วงนี้ก็กำลังกินเลยนะหน้าหนาวก็ภูมิพลนี่คือกินเรื่อยๆนะชะโดไม่เหงาแน่นอนอ่ะโอเคครับ โอ้ยไม่โดน พอดีด้วยเนี่ย หน้าปากตกใจเลยจับไม่โดน ปลาข้าวโพด นิ่งนิ่ง เหมือนทิพย์เลย ยามเย็นใจดีด้วย เอ็ดเบส แรงดีจังเลย แรงดีแรงดี แรงโคตรดีเลยตัวนี้ พลิกแล้ว จังหวะนรกมากนะ ปลาพลิก แม่งตัวตะกี้มันกัดไม่ติดนะ อีกเบสนะทะลุทะลวงนะครับ ไซส์นี้งัดไปเลยนะไซส์สี่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ไปใหญ่เลยสี่โลอ่ะโอเค มาขยับไม้หน่อยมั้ง ดูสิครับ จุบเลย ยามเย็น ขนมแรงดีเลย โดดทันที เฮ้ยมีไซส์เว้ย ดูหน้าหน่อยสิ ดูหน้าหน่อยสิ โอ้ย ดูหน้าหน่อยสิ แรง
เอา
โอ้โห ตัวนี้น่าจะมีห้า เป็นปลาจิบนะครับ ลมแบบมันเพิ่งจะเบานะครับ แบบจะมืดอยู่แล้วนะ จะมืดอยู่แล้วเห็นจิบอยู่กลางนะ ตัวนี้มีห้าโลครับใหญ่ใหญ่ โอ้โหแรงจริงปลาที่นี่ ยังจะพลิกแล้ว โอเคก็ สีชมพูนะรีบถ่ายรูปครับรีบปล่อยตีต่อพอมีเวลาอยู่ ไม่รู้ใส่ก่อนเลยใส่ด้วย โอ้โหไม่เอาเย้ย